จังหวัดพะเยาจัดพิธีเวียนเทียนทางน้ำครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลก โดยมีนายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นำหน่วยงานราชการพร้อมพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว ร่วมกันทำพิธีเวียนเทียนทางน้ำ โดยใช้ขบวนเรือพายพื้นบ้านจำนวน ห้าสิบ ลำ เวียนเทียนทางน้ำบริเวณวัดติโลกอารามกลางกวานพะเยา เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งวัดติโลกอารามเป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อศิลาที่มีอายุเก่าแก่ นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่หนึ่งที่สำคัญซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเป็นจำนวนมากในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยในงานพิธีมีการเปิดงานบริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยา ภายในงานมีบูธอาหารและสินค้าโอท็อป หลังจากเสร็จพิธีมีการตั้งขบวนเดินตามถนน เพื่อจะไปลงเรือบริเวณท่าเรือวัดติโลกอาราม โดยใช้เรือประมงพื้นบ้านจำนวน ห้าสิบ ลำ นำหน่วยงานราชการและนักท่องเที่ยว เดินทางเวียนเทียนทางน้ำรอบวัดติโลกอารามกลางกวานพะเยาอย่างสวยงาม ปัณวิทย์อยู่ดี รายงาน นายอนุพงศ์สุขสมฤทธิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมพลตรีณัฐศรีอินทร์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี และนางสุรีอินฉัตรอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดศรีสะเกษประธานอุปถัมภ์ฝ่ายคฤหัสถ์นำหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนร่วมประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถเรืองแสง เอ ไอ วัดป่าพิมลมังคลารามบ้านแดงโนนม่วงตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษโดยมีพระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามราชวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนำคณะสงฆ์ประกอบพิธีจากนั้นมีพิธีวางศิลาฤกษ์แต่ระหว่างทำพิธีวางศิลาฤกษ์นั้นได้เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นซึ่งสร้างความประหลาดใจแก่ผู้ร่วมพิธีเป็นอย่างมาก ทางด้านพระคุณเจ้าคุณพระศรียานพิเทศเจ้าวัดวัดปากน้ำมิชิแกนสหรัฐอเมริกากล่าวว่าอุโบสถเรืองแสง เอ ไอ เป็นพระอุโบสถที่มีแนวคิดสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นพระอุโบสถให้พระสงฆ์ใช้ทำพิธีทางสงฆ์บวชพระหรือใช้ทำพิธีสวดมนต์และเป็นศูนย์การเรียนรู้กับทุกคนทุกศาสนามีความแตกต่างกับพระอุโบสถอื่นๆคือสามารถจะเรืองแสงได้จากตัวของมันเองด้วยวัสดุพิเศษที่สร้างขึ้นซึ่งถือเป็นอุโบสถที่ยังไม่มีการสร้างแบบนี้มาก่อน และถือเป็นอุโบสถเรืองแสงที่แรกของโลก ภายในอุโบสถยังเป็นที่จัดแสดงห้องการเรียนรู้เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ค้นคว้าหาความรู้ต่างๆทางพระพุทธศาสนาได้ด้วยโดยมีความคิดเบื้องต้นจะสร้างอุโบสถนี้เป็นอุโบสถสี่สอคือสร้างวัดสร้างชุมชนสร้างคนสร้างงานเพื่อประโยชน์กับทุกคนและพระพุทธศาสนา บุญทันทุศรีวันรายงาน ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาวันที่สองในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อผ่านพ้นวันเปิดรับสมัครสววันแรกพื้นที่จังหวัดนราธิวาสทั้ง สิบสาม อำเภอ มีประชาชนเดินทางมาสมัครเป็นสวจำนวน ยี่สิบเก้า คนจาก ยี่สิบ กลุ่มอาชีพซึ่งส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเป็นประชาชนที่ชอบการเมืองแต่ไม่มีพรรคการเมืองใดหนุนหลัง ส่วนอีกร้อยละสิบยังไม่สามารถจะชี้ชัดได้ว่าเคยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดหรือไม่ แต่ก็ยังคงมีประชาชนที่สนใจลงสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภาอีกกลุ่มหนึ่งได้เดินทางไปขอรับใบสมัครกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนในแต่ละอำเภอที่คาดว่าประชาชนในกลุ่มนี้ร้อยละห้าสิบเคยเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งที่ได้แจ้งความประสงค์ลาออกจากสมาชิกพรรคการเมืองกับทางเจ้าหน้าที่กกต.ซึ่งรอโอกาสและเวลาที่เหมาะสมและเดินทางมาสมัคร และจากการตระเวนสังเกตการการสมัครสมาชิกวุฒิสภาในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกเป็นไปด้วยความเงียบเหงาเหมือนกับวันแรกที่ผ่านมาซึ่งในช่วงเช้ามีผู้เดินทางมาสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสวเพียงสองคนเท่านั้นคือนายอดุลแวมะอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุไหงโกลกกับนายสิงห์ทองจีนซึ่งเป็นน้องชายของอดีตสจเขตอำเภอสุไหงโกลกที่เสียชีวิตและทั้งสองคนต้องพบกับความผิดหวังเนื่องจากต้องเดินทางกลับไปเอาเอกสารหลักฐานที่ยังไม่ครบถ้วนและเดินทางไปสมัครใหม่ในเวลาต่อมา สำหรับพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาสก็มีประชาชนเดินทางมาสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภาในช่วงเช้าของวันนี้จำนวนห้าคนส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่ไม่มีชื่อเสียงและไม่รู้จักมักคุ้นบรรยากาศไม่แตกต่างจากวันนี้มากนักส่วนพื้นที่อำเภอสุไหงปาดีถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีประชาชนเดินทางมาสมัครเป็นสวมากที่สุดของเมื่อวานนี้ในจำนวนนี้มีทั้งประชาชนธรรมดากำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีการแข่งขันการเมืองระดับชาติสูงในครั้งเลือกตั้งสสที่ผ่านมาและคาดว่าจะมีประชาชนที่เป็นคนของพรรคการเมืองทยอยเดินทางมาสมัครกันแล้ว นูอารีซายะเยริรายงาน ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายสิทธิพร อ่ำสุพรรณอายุ ห้าสิบหก ปี เป็นชาวบ้านในตำบลอุทัยใหม่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีว่าตนเองเลี้ยงสุนัขพันธุ์บางแก้วชื่อเจ้าลูกหมีเพศผู้อายุ หก ปีน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม ได้เสียชีวิตลงจากสภาพน้ำลายฟูมปากพร้อมกับสำรอกออกมาโดยตนเชื่อว่ามีคนใจร้ายไม่หวังดีกับสุนัขมาวางยาไว้อย่างแน่นอนขณะที่น้องเดินไปเล่นนอกบ้านเนื่องจากช่วงเช้าที่บ้านจะปล่อยหมาทุกวันโดยทราบภายหลังว่าน้องหมาเดินกลับมาบ้านด้วยน้ำลายฟูมปากและอ้วกตนเองได้เข้าไปช่วยเหลือน้องหมาโดยนำไข่มาตอกใส่ปากพยายามช่วยกันล้างท้องแต่ก็ช่วยชีวิตไม่ทันและน้องหมาได้เสียชีวิตลงเมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางนี้นายสิทธิพรซึ่งเป็นเจ้าของหมาและชาวบ้านได้ช่วยกันทำพิธีให้กับเจ้าลูกหมีโดยจุดธูปนำศพเจ้าลูกหมีไปทำพิธีฝังที่หลุมขนาดใหญ่ซึ่งในพิธีมีการเปิดบทสวดแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรพร้อมกับอโหสิกรรมให้กับคนที่ทำกับหมาในครั้งนี้เพื่อเจ้าลูกหมีไปเกิดชาติหน้าขอให้สู่ภพภูมิที่ดี สำเนาทองศรีรายงาน นายอดิศักดิ์นามวงศ์นายอำเภอกุดชุมมอบหมายนายดุสิตสุทธิประภาปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอกุดชุมต้อนรับคณะกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึงและมูลนิธิรวมใจสามัคคียโสธรที่ลงพื้นที่มอบสิ่งของให้กับกลุ่มเปราะบางอำเภอกุดชุมโดยมีนายวัชพรประสงค์ทรัพย์หัวหน้าแผนกบรรเทาสาธารณภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงพร้อมคณะและนายขวัญพัฒน์เชื้อวณิชจากมูลนิธิรวมใจสามัคคียโสธรพร้อมคณะเข้าร่วมงานที่อาคารโดมอเนกประสงค์ข้างที่ว่าการอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร ด้านนายวัชพรประสงค์ทรัพย์หัวหน้าแผนกบรรเทาสาธารณภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงกล่าวว่าช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาในหลายพื้นที่ของประเทศมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดประกอบกับมีพายุฤดูร้อนที่เคลื่อนผ่านทำให้ประชาชนประสบปัญหาความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากมูลนิธิป่อเต็กตึงเป็นองค์กรสาธารณกุศลเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไรและก่อตั้งมาปีนี้เป็นเวลาหนึ่งร้อยสิบสี่ปีแล้วได้ร่วมมือกับมูลนิธิรวมใจสามัคคียโสธรมอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มแก่ประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอกุดชุมจำนวนห้าร้อยชุดจากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหมู่บ้านเก้าตำบล เพื่อเป็นการสร้างรอยยิ้มและเติมความสุขให้กับคนยโสธร พนากรแก้วขวัญค่ารายงาน